ก็นะครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมฟรีฟง free fire กันนะครับ ถามว่า ทำไมถึงมาเล่นนะครับ ก็คือแบบ ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ผมไม่มีอะไรทำนะครับ ทุกคนก็อย่าไปโฟกัสเน็ตผมนะครับ คือ ก็แม่ผมไม่ได้จ่ายค่าเน็ตนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> ก็ คลิปนี้ก็น่าจะนานหน่อยนิดนึง โอ้โหนี่กลับมาที่เดิมเลยนี่หว่า อันนี้ก็เป็นโหมดทั่วไปนะ คือผมไม่ได้เล่นโหมดแบบพวก แรงพวกอะไรหรอกนะครับ คือกูไม่มีปัญญานะครับ แรงกูแม่งแบบอยู่สูงๆแล้วอะนะแรงโกงแรงแกนะ ผมนั่งดันอะ24 ชั่วโมงอะคุณดู นั่งดันแบบนั่งดันกับไอ อะไรที่รักผมนะ หยอกหยอกหยอกไม่มีหรอก ผมพูดไปเรื่อยนะทุกคนอย่าไปเชื่อผมเยอะนะ ก็ <coughs> คลิปนี้ก็ไมค์อาจจะแปลกๆหน่อย นะ คือเปลี่ยนไมค์มาใหม่ ลื่นไหมคลิป ได้อยู่ มา30กว่าเฟรมอ่ะคนดู เล่นได้อยู่ เฮ้ย อ๋อเน็ต เน็ตเป็นไรวะเมื่อกี้ เน็ตเป็นเนื้ออ่อน เน็ตผมปัญญาอ่อนมากเมื่อกี้ อ๋อ อะไรวะ ไอ้ยังมึงจะขึ้น500 600ไม่ได้นะเว้ย เน็ตมันไม่ค่อยเสถียรเลยว่ะ จะ300 400อย่างเดียวเลย นะเน็ตก็พยายามดันอยู่นะ คือมันพยายามดันนะครับทุกคนเน็ตอะ แม่ไปจ่ายค่าเกี่ยวกล่องเน็ตด้วยนะ ไปจ่ายวันนี้แหละตอนกลางคืนนั่นแหละ ให้พ่อพาไปขับไปจ่ายอะ มีอยู่ เน็ต1,000 กว่าบาทอะไม่จ่ายสักที ไปจ่ายเชื่อแล้ว นี่ก็เป็นเขาเรียก ดู
อะไรอ่ะ
คลิปนี้คือแบบเหมือนกูมาพูดเลยว่ะแม่งไม่ได้หาทำเพี้ยนเลย กูไม่ได้มาทำอะไรเลยคนดูคลิปเนี้ย คลิปนี้คือแบบได้เล่นหรือเปล่าเนี่ยเฮียกูแบบกูคงไม่ได้เล่นหรอกว่ะ นะ แม่งไม่เจอเฮียอะไรเลยนะ กูไม่เจออะไรเลยคุณดู อะไรวะ ไอ้สรุปคลิปนี้กูมาทำอะไรเนี่ยคนดู นั่นดูเน็ตปิงระดับโลกเหรอ เฮ้ยเจสกา
Double kill. Triple kill. Quadra kill. Dominating.
เนี่ย
Unstoppable.
แม่งได้มาเจอตึงเวลานี้เฉยเลยกูงงง สรุปนะ กูว่าคนท้ายเกมใช่ไหม
Rampage. Killing spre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 e.
ไอ้คลิปนี้กูมาทำอะไรเนี่ยคนดู
Killing spree.
เฮียเน็ตก็ปิงปิง เน็ตโคตรปิงอ่ะคนดูครับ โอเคนะผมก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดลงกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกันนะไว้วันหลังนะครับเจอคลิปปัญญาอ่อน คลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคนโชคดี